สวัสดีครับ ผมอภิชาติพงษ์พนันดอนนะครับอ่า Educator แบรนด์ Demi Hair Care Science คลิปนี้จะมาอธิบายเรื่องของน้ำยาดัดดิจิตอลนะครับ UEVO Hot Curl นะครับ ซึ่งแบรนด์ Demi มีน้ำยาดัดอยู่ทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนะครับ มี ที ซี ซึ่งเป็นลักษณะของเนื้อครีม เหมาะสำหรับผมเส้นใหญ่คลายพันธะได้ดี อีกส่วนหนึ่งก็คือ ที เจ ลักษณะของครีมจะเป็นเนื้อเจลนะครับ เหมาะสำหรับผมเส้นเล็กนะครับ แล้วก็ผมที่ขาดความเงางาม ในเคสวันนี้นะครับ น้องปิ๊งนะครับ จะมาเป็นแบบให้เรานะครับ ลักษณะเส้นผมก็จะเป็นผมที่ค่อนข้างมีความแข็งแรง เพราะว่าไม่ได้ทำเคมีมาก็นานแล้วนะ แล้วก็จะเห็นว่าลักษณะที่โคนผมก็มีความฟู และปลายผมก็อ่าแห้งเสียเล็กน้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เลือกใช้ตัว ที ซี เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะครับ ก่อนขั้นตอนการดัดนะครับหรือการทำเคมีแนะนำว่าควรจะเอาน้ำยานะครับมา test ปลายผมด้านหลังก่อนเพื่อที่จะให้รู้ว่าลักษณะของเส้นผมถูกกับน้ำยาที่เราเลือกใช้หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลหลังจากที่เราทำการ test กัน หลังจากผ่านไป ห้า นาทีนะครับเอ่อเราก็มาดูช่อผมที่เรา test น้ำยาไว้นะครับว่าสามารถทำงานได้ไหมผมคลายตัวไหมนะครับที่การเช็คก็นะครับลองดูความยืดหยุ่นนะครับถ้าลักษณะนี้ก็คือผมยืดหยุ่นนะครับก็สามารถทำได้มีความยืดหยุ่นก็เดี๋ยวเราจะเข้าขั้นตอนของการดัดเลย เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการสระผมเราใช้แชมพู Composio สูตร ซี เอ็กซ์ สูตรสำหรับผมยืดและผมดัดนะขั้นตอนการลงน้ำยาของ UEVO Hot Curl ตัวสูตร ที ซี นะครับเนื้อครีม ในเคสนี้เราก็จะลงชิดโคนเลยนะครับเนื่องจากแบบมีสภาพผมที่ฟูที่โคนด้วย แล้วก็น้ำยาสูตรนี้สามารถลงถึงปลายได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำให้ตรงโคนลดความชี้ฟูก็สร้างลอนที่ปลายผมนะครับถ้าเราเจอเคสลูกค้าที่ตกแสกคือตกแสกกลางหรือแสกข้างนะครับแต่ว่าเราไม่อยากให้รอยแสกนั้นมันยังอยู่นะใช้วิธีการทาชิดโคนตรงบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ล้างมาทางด้านหลังนะครับเพื่อลบรอยแสกต่างๆได้ หลังจากที่เราลงน้ำยาทั่วทางศีรษะแล้วคลุมแรปแล้วก็ทิ้งระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วทำการเช็ค หลังจากที่เราทิ้งระยะเวลาครบ ห้า นาทีนะครับแล้วก็มาทำการ test นะครับว่าความยืดหยุ่นได้หรือยังที่การเช็คก็คือดึงให้ออกมาเยอะๆโดยที่ไม่ขาดนะครับพอเราปล่อยกลับไปปุ๊บลักษณะผมมันจะกดอย่างนี้ อันนี้แปลว่าผมคลายตัวแล้วนะ หลังจากที่เราทำการเช็คผมแล้วว่าผมมีการคลายตัวตามที่ต้องการแล้วก็มาทำการล้างน้ำยาเบอร์หนึ่งออกก็ในส่วนนี้นะครับเราจะสร้างลอนที่ปลายผมนะครับแล้วก็จะใช้แกนขนาดเล็กกับขนาดกลางพันมาประมาณครึ่งหนึ่งของเส้นผมแล้วส่วนด้านบนเราจะมาหนีบเก็บเพื่อให้ลดความชี้ฟูที่โคนผมแล้วก็จะให้ความร้อนที่ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับแล้วก็ทิ้งระยะเวลา ยี่สิบ นาที หลังจากที่เราแกะแกนดัดออกนะครับก็ถึงขั้นตอนในการเก็บในส่วนที่โคนผมโดยการใช้เครื่องหนีบส่วนที่ชี้ฟูเพื่อลดความชี้ฟูให้ผมมันเรียบตรงบริเวณโคนผมจนถึงช่วงที่มีลอน จากที่เราทำการหนีบที่โคนผมแล้วก็ถึงขั้นตอนการโกกโดยใช้น้ำยาโกก ที สอง ลงให้ทั่วทั้งศีรษะและเดี๋ยวทิ้งเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะครับหลังจากล้างน้ำยาโกกออกนะครับก็ตามด้วยทรีทเมนต์ Composio สูตร ซี เอ็กซ์ นวดที่ปลายผม setting นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ Flowdia นะครับ Straight Puff บริเวณโคนผมเพื่อทำให้โคนพองมี volume เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับผลงานในวันนี้ด้วยผลงานของน้ำยาดัด UEVO Hot Curl วันนี้เราใช้สูตร ที ซี นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าคุณสมบัติของน้ำยาดัดเรานะครับ สามารถลดความชี้ฟูที่โคนผมได้ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างลอนนะครับที่สวยงามที่ปลายผมได้ด้วย เพราะฉะนั้นน้ำยาดัด UEVO Hot Curl ก็สามารถเอาไปใช้ในการยืดโคนแล้วก็ดัดปลายได้ด้วย ที่สำคัญคือในเรื่องของกลิ่นนะครับค่อนข้างน้อยทีเดียว แล้วก็ได้สุขภาพผมที่ค่อนข้างแข็งแรงเงางาม ยังไงก็อยากจะแนะนำเชิญชวนพี่ๆช่างทำผมทุกคนนะครับมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ UEVO Hot Curl ดูนะครับ รับรองใช้แล้วจะติดใจครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ